สวัสดีครับ
ใส่หน้าน้องสติ
นี่ครับ มุมเล็กนะครับก่อแล้วนะ
หลายออก
เออ
ครับ ก่อขึ้นมาแล้ว
เป็นน้ำใส่หน้าน้อง
เดี๋ยวให้ FC ดูมุมกว้างทั้งหมดนะครับ
หลายโพดแล้วออก
ลุงวันนี้ลุงเขาบอกว่า ลุงกินข้าวไม่ได้นอนบ่รับบ่
โน่นครับ
ไป
ฮะ
นี่ครับก่อหมดแล้ว
เข้าไปดูคลิปย่าอาชีเขาบอก
มามา
ค่อยนะค่อยพูดจากนิสัยลุงไม่ไม่ต้องเวอร์ยายว่างี้
เออ
FC นะไม่ต้องเวอร์ยายว่าเลย
มาทำไม
ค่อยรู้นิสัยลุงคนอื่นไม่รู้ไม่ต้องมาโมเมม
เออ
โมเมมคืออย่างวะ
บลู
ไม่อยากลุงโมเมม
สวัสดีครับพบกับช่างพงนะตอนนี้
มันทำไม
เบอร์เบอร์
ลุงกำลังหาลุงพลนะฮะทุกท่านว่ามี
แงะ
เอ้ย
เรื่องอะไรมาดูกันนะครับ
อ๋อเหรอ
เอาตังค์ให้เราซื้อได้กับต้นอ้อน่ะ
เหนียว
อะไร
เหนียว
เหลือต้นอ้อจันหอมมายัง
จันหอม
บอกให้มาเอานะเมื่อวานนี่น่ะก็อยู่บนรถน่ะ
ขั้นหัววะ
เหลือจันเหลือจันหอมกับใคร เอ้ยไม่ใช่
อันผู้สาวซ้ำน้อยนี่มาทางไหนวะไม่
เหลือไอ้
ว่าสิมาถ่าย
เคยเห็นวะ
บ่าวนก
คลิปแต่ว่า
อืม
บ่าวนกกับมุกตามาเออมุกตามาแล้ว
นี่ ชุดยอดแล้วคลิปค่อยนี่
มาแล้วมันจะเหลือต้นอ้อกับมุกดากับกับบาวนกอะไร
มันลงทันแล้ว
แล้ว
โน่
อ้าวตอนนี้กำลังเปล่งน้ำออกนะฮะ
นี่ที่สหายนี่
อิหยัง
ทุกท่านเนาะ
ได้แล้วมั้งจะหายเจ้านะ
ลุงทำอะไร
อิหยัง
มา
เนาะ
หาปลาคอน
ค่า อยู่กับป้าแตนไงตังค์อะ
ค่อยค่อย
ไม่เอาไว้แกเอาไว้แกแอดมินแล้ว
ลุงวันที่เจ็ดนะค่อยสิใส่อัน
ไม่เอา
ชูโกวาได้
กูก็ว่าป่ะ
อ่ะอ้า
เออ
ว
ยายมีชุดหรือ
เออ
ชุดโกวาที่ยายอยากใส่
ยัง
ชุดโกวาที่ยายอยากได้
โอ้โห บูชาช้างเหมือนกันเลย
เออทีมงานเดียวกันทีมงานเดียวกัน
เอ้า ค่อยค่อยมีสิทธิ์ใส่ได้ไหมะ
กินไม่ลง
ได้ได้ได้
ฮะ
ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองมันไม่ใช่
ไม่ เจ้าอู้เฮ็ดหยังอยู่นี่หู หื
ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
เจ้าเว่าเฮ็ดอีหยัง หันหน้าส้นกันแล้วมันถูกต้องสามัคคีกันแล้ว
แอ วแก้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 ว
ดีกว่าหันคางเด้
เอ้ย
อืม
ลุงเจ้าอย่าไปหันคางใส่ป้าแตนเด้อ
เออ
ครับ
มาหันหลังใส่ข่อยเลยนะไม่ได้หันขางหันหลังเลย
ถ้ามี หันหลัง
เออยายจัดการเลย
บ่เอาลุงป้าแตนบอกว่าให้คอยจัดการเจ้า
มาทำไม
เจ้าชิให้คอยหูจักเด้อเจ้าว่านี่อย่าให้คอย
ทั้งวันนะวันนี้ทั้งวันเลย
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยฮู้ได้ว่าลุงพลว่าเมื่อกี้นี่อย่าให้คอยว่าออกสื่อเด้อ
อ่า
หนาวเลย
เออแปลแปลว่าอะไรผมไม่รู้เอาอยากรู้เหมือนกัน
คอยให้คอยให้คอย
แม่
ก็อยากว่าเดี๋ยวขั้นปาก
คอยให้มันไม่ได้ยินมาพูดนี่
เดี๋ยว
เพราะว่ามันไม่ได้ยินแต่มันฟังไม่รู้เรื่องหรอก
ลุง ลุงป้าแตนก็บอกว่าหันหลังให้ป้าแตนก็ทำใหม่สิคะ
ฮะ
จับหันหน้ามาเลย
ทีนี้อันนั้นมันโจ้เอาทรายมาใส่ลูกไป มาแล้วก็ไปตักทรายมาจากสองถัง
อิหยัง
ตักทรายมา
ให้คอย
เข้าว่ายังก็เมื่อกี้นี่
ครับ
เจ้าคือกล้าใส่คอย
นะ
ไป
คอยเท่าแล้ว
บ่ใส่เจ้าสิใส่ไผไหม
ไม่ใส่ผู้แล้วลูกน้องเจ้าโบแพ้ผู้นี่
ใส่นี่
เอาไอ้แผ่นกระดาษก่อน
โดยเฉพาะคนนี้เจ้าใส่เลย
ตัดก็ขยะไปตัดก็
คนคนนี้
เจ้าวานเลย เพราะว่าเขาอยู่ซื่อๆนะท้องก็จะป่งแล้วอ่ะ
เอา
อืม
ไปตักทรายมาสองถัง
ไปจักชายมา
ไปตักทรายมา
ไอ้ยา
มีเซด้วย
ไปตักทรายมานี่นาที
รู้จัก อะไรนะ เอาไป
ไปตักทรายมา
โอ้
โอ้
ค่อยบ่ได้สะเทือน
เออ
ยายนะบอสะเตือนแต่นายเป็นหัวใจสิวาย เจ้าน่ะ คือทรมานพระเอก
โอ้ยต้องเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ็ดหน้าเด้อบ่ได้เฮ็ดนมบ่ต้องมาจมว่านมข่อยบ่มี
เอา
นมบ่มีแตะเนินเพราะอลังการเจ้า
เอ
โอ้
อยู่บ้านอย่าไล่ข่อยหนี
อ เออ
โกโกวา
พอไป
เพลงอะไรอ่ะ
ไปอยู่
เหลืองเหลือง
ไปโอ้ยเขาทำมาร้อยปีแล้วมันสิเหลืองหยังเขาไม่ได้มีดนตรี
เพลงอะไร เพลงหยัง ชื่อเพลงหยัง
เฮ็ดหน้าเด้อบ่ได้เฮ็ดนม
แล้วยาแล้วร้องเพลงนี้เป็นไหมหลงรักเมียเขา
ลงรักเมียเขา อยากเว้าก็ย่านคนได้ยิน
ร้องแบบนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
ถูกต้องไม่ติด
แล้วไปตีเฮ็ดหยังโอ้ยมื้อนี้ได้หมื่นน่ะก็ใครเนี่ยวะหึ
นี่นะ อะ
ได้หมื่นก็ใครเนี่ยวะ
เออ
ค่อยมาถ่ายลุงเลยเนี่ย
ได้หมื่นเลยบ่
เจ็บไปแสนผู้
โอ้
โอ
แสนสาหัสว่าซั่น
้
ทุกอย่างนะ
ลุง เจ้าคือบ่พักผ่อนลูกน้องเจ้าก็มี
โอ้ ย งานยังไม่เสร็จอ่ะ
แน่
จะให้พักผ่อนได้ยังไง
นี่ลุงหันหน้ามาหาคนนะแม่เจ้าก็ได้
อะไรสิ
อย่าโยมมาหาคอย
เนี่ย เนี่ย
งานบถนัด
ลูกน้องเจ้ามีคนเสื้อสีขาวนี่จะเอาไว้เฮ็ดเพล้อ
โอ ยไม่มางานถนัด ให้กำลังใจได้อยู่
เอาไว้ไปเลย
โอ้ยที่พออันนั้นนะ คือเก่งแท้
ช้างชนจันทร์เหรอทีมงานเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย
บูชาช้าง
หันหน้าชนกันบอกช้าง ไม่มีหรอกช้าง
เฮ้ยอำนาจชนกันไง
ทุกทุกวันนี้เราต้องสามัคคีกันค่ะนะคุณนาทีคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เออ มีคุณนาทีก็ไม่ชนก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามีช่างพงหรือใครก็หันหน้าชนกันคือสามัคคีกันค่ะ
โอเคครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ